หลายคนมีความรู้ความสามารถ บางคนถึงขั้นอัจฉริยะ เป็นหมอ เป็นครู เป็นวิศวกร เป็นนักกีฬา เป็นนักโปรแกรมเมอร์ หลายคนมีความรู้ความสามารถรอบด้าน แต่หลายคนไม่มีความรู้เรื่องของตัวเองเลย ปล่อยปละละเลยเรื่องการดูแลชีวิต ไม่คำนึงถึงเรื่องรับประทานอาหาร ไม่ใส่ใจเรื่องออกกำลังกาย ไม่ให้ความสำคัญเรื่องการพักผ่อน สุดท้าย โรงพยาบาลก็เนืองแน่นไปด้วยผู้คนที่เจ็บป่วย เบาหวาน ความดันโลหิตสูง หัวใจ มะเร็ง ไตวาย อีกสารพัดโรค แท้จริงแล้ว เหตุเกิดจากอะไรกันแน่ เซลล์ อนุมูลอิสระ เอนไซม์ คือกุญแจสำคัญที่จะไขความจริง เชื่อแน่ว่าคุณคงไม่อยากทุกข์ทรมานจากโรคร้าย อย่าลืมว่า สุขภาพสำคัญที่สุด
สวัสดีครับ พบกับท่านผู้ฟังกันนะครับ ยังพูดคุยกันอยู่ในเรื่องของสุขภาพสำคัญที่สุดนะครับ ซึ่งได้พูดถึงเรื่องของเอนไซม์กันนะครับ ในครั้งที่ผ่านๆมานะครับ ในครั้งนี้นะครับ เป็นตอนที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องของชนิดของเอนไซม์กันบ้างนะครับ เอนไซม์เราสามารถจำแนกออกได้เป็น สาม ชนิด ก็คือชนิดแรก เอนไซม์จากอาหารคือเอนไซม์ที่พบได้ในอาหารสดอาหารดิบทุกชนิด ถ้ามาจากพืชเราจะเรียกว่าเอนไซม์จากพืช แต่ถ้ามาจากสัตว์เราก็จะเรียกว่าเอนไซม์จากสัตว์ อาหารที่ผ่านความร้อนจะทำลายเอนไซม์ในอาหารได้โดยง่าย ซึ่งเอนไซม์ชนิดนี้จะช่วยในการย่อยอาหารที่เรารับประทานเข้าไป ชนิดที่สอง เอนไซม์ย่อยอาหารหรือที่เรียกว่า digestive enzyme คือเอนไซม์ที่ผลิตขึ้นโดยร่างกายของเรานี่แหละ ส่วนใหญ่จะผลิตออกมาจากตับอ่อน เพื่อใช้ในการย่อยอาหารและดูดซึมสารอาหารที่เรารับประทานเข้าไป ทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่มีคุณค่า และชนิดที่สาม เอนไซม์ในการเผาผลาญพลังงาน หรือที่เรียกว่า metabolic enzyme คือเอนไซม์ที่ผลิตในเลือด ในเซลล์ เนื้อเยื่อ และอวัยวะภายในต่างๆของร่างกาย มีหน้าที่ในการเร่งปฏิกิริยาเพื่อช่วยในการเผาผลาญสารอาหาร และสร้างพลังงาน สร้างภูมิต้านทาน ความเจริญเติบโตให้กับร่างกาย รวมไปถึงการช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของอวัยวะภายในและช่วยบำบัดและรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆของร่างกาย บางตำรานะครับก็จะรวมเอนไซม์จากอาหารและเอนไซม์ย่อยอาหารไว้ด้วยกัน เพราะเอนไซม์ทั้งสองมีทุกอย่างที่เหมือนกัน แต่แตกต่างกันที่แหล่งผลิตเท่านั้น โดยเอนไซม์จากอาหารจะผลิตจากภายนอกร่างกาย ส่วนเอนไซม์ย่อยอาหารจะผลิตจากภายในร่างกาย และดังที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับ ตับอ่อนจะรับวัตถุดิบของการผลิตเอนไซม์เพื่อการย่อยอาหารออกมาอยู่ตลอดเวลาเลย จึงเป็นภาระหน้าที่ที่หนักของตับอ่อน บางครั้งตับอ่อนอาจจะบวม เพราะพยายามผลิตเอนไซม์เพื่อให้เพียงพอที่จะย่อยอาหาร เอนไซม์ที่ผลิตจะถูกขับออกมาพร้อมกับด่างไบคาร์บอเนต ผ่านท่อของตับอ่อนมาเข้าร่วมกับท่อน้ำดีของถุงน้ำดี เพื่อย่อยอาหารที่เคลื่อนลงมาจากกระเพาะ เอนไซม์จะต้องถูกใช้ตลอดเวลา และเสื่อมคุณภาพหรือหมดอายุก็จะถูกขับออก ดังนั้นร่างกายจึงต้องพยายามผลิตขึ้นใหม่ โดยอาจจะไม่เพียงพอ ต้องชดเชยโดยได้มาจากอาหารดิบ หรือได้มาจากเอนไซม์อาหารเสริม อาหารจากธรรมชาติล้วนแล้วแต่มีเอนไซม์อยู่ด้วย ทั้งนี้ก็เพื่อจะช่วยในการย่อยสิ่งต่างๆที่เรารับประทานเข้าไป เช่น โปรตีน แป้ง ไขมัน เส้นใยอาหาร น้ำตาล นม เป็นต้น โดยเอนไซม์ในอาหารจากธรรมชาติเหล่านี้เราสามารถจำแนกได้เป็น เจ็ด ประเภท หนึ่ง อะไมเลส เอนไซม์ที่จะช่วยสลายอาหารจำพวกแป้ง สอง ไลเพส เอนไซม์ที่ช่วยสลายอาหารจำพวกไขมัน สาม โปรตีเอส เอนไซม์ที่ช่วยสลายอาหารจำพวกโปรตีน สี่ เซลลูเลส เอนไซม์ที่ช่วยสลายอาหารพวกเส้นใยพืชต่างๆ ห้า แลคเทส เอนไซม์ที่ช่วยสลายอาหารจำพวกนม หก ซูเครส เอนไซม์ที่ช่วยสลายอาหารจำพวกน้ำตาล และ เจ็ด มอนเทส เอนไซม์ที่ช่วยสลายอาหารจำพวกเมล็ดข้าว สรุปง่ายๆว่าโดยปกติแล้วเนี่ยตับอ่อนจะผลิตเอนไซม์สำหรับการย่อยอาหาร แต่เมื่อมีอายุมากขึ้น การผลิตเอนไซม์ของตับอ่อนจะด้อยประสิทธิภาพลง ทำให้เอนไซม์ที่ใช้ในการย่อยอาหารลดลง แต่ความต้องการเอนไซม์ในการย่อยอาหารยังคงเดิม ร่างกายจะสั่งให้ไปดึงเอาเมตาบอลิกเอนไซม์ที่ใช้สำหรับการสร้างพลังงานในเซลล์มาช่วยย่อยอาหารแทน เป็นผลทำให้เมตาบอลิกเอนไซม์ลดลง จึงส่งผลให้พลังงานในเซลล์ลดลงไปด้วย นานวันเซลล์ก็จะเริ่มเสื่อมลง ซึ่งเป็นบ่อเกิดแห่งโรคภัยไข้เจ็บ ตามที่เราเห็นผู้คนมากมายต้องเข้าโรงพยาบาล หากรู้เช่นนี้แล้ว เราควรตัดไฟตั้งแต่ต้นลม นั่นก็หมายความว่า ลดการดึงเมตาบอลิกเอนไซม์มาช่วยย่อยอาหาร โดยการรับประทานเอนไซม์เสริมให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายที่ใช้ในการย่อยอาหาร ก็จะเป็นผลทำให้เซลล์ยังคงมีพลังงานตามปกติ สุขภาพของร่างกายก็ยังคงเป็นปกติ แต่สำหรับท่านใดที่เซลล์ในร่างกายเสื่อมลงแล้ว และเกิดโรคจากความเสื่อมแล้ว เช่น เบาหวาน ความดันโลหิตสูง หลอดเลือดในสมองอักเสบ เป็นต้น หรือที่เรียกว่าโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หากได้รับประทานเอนไซม์เสริมให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย เมตาบอลิกเอนไซม์ก็จะยังคงทำหน้าที่ตามปกติ นั่นคือสร้างพลังงานที่เซลล์ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำให้หายจากโรคร้าย แต่ก็สามารถบรรเทาให้ดีขึ้นได้ สามารถที่จะลดการพึ่งหมอ พึ่งยาลงได้
สามารถติดตามสุขภาพสำคัญที่สุดในตอนต่อๆไปได้ที่ YouTube ช่อง MA DEE Channel หรือเพจ Facebook อิสรภาพที่สร้างได้ โดยสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่ท้ายคลิปนี้ หรือลิงก์ใต้คลิปนี้เมื่อดูใน YouTube ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ สวัสดีครับ